ผมจะ test อย่างละ1นาทีว่าอันไหนเปลืองน้ำมากกว่ากัน ผมจะเริ่มจากสายยางก่อนนะครับ เปิดสูตรเลยนะครับพี่ นับเลยนี่นะครับผม1นาทีนะครับ ตอนนี้นับถอยหลังอยู่ ติดน้ำครับ อ๋อก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับสายยางนะครับผมเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง Starke Taurus นะครับจะเปิดน้ำจากก๊อกแรงสุด ผมจะปรับแรงดันไปที่ระดับสูงสุดเลยนะครับ1นาทีเช่นกัน 3 2 1 ไป สดชื่นจริงๆครับคุณผู้ชม พอครับผมโอ้เปียกเรียบร้อยทั้งตัวครับผมเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนอกจากจะประหยัดน้ำกว่านะครับยังมีแรงดันน้ำที่สูงก็จะเหมาะกับงานชะล้างฉีดล้างทำความสะอาดรถหรือพื้นผิวหรือคราบสกปรกต่างๆเนี่ยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเหมาะมากนะครับทั้งประหยัดน้ำและทั้งแรงด้วยนะครับผมทำให้งานทำความสะอาดนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆสำหรับคุณนะครับ